แกงหน่อไม้ครับ มามา <laughs> มื้อนี้พี่น้อง อุ้ย หน่อไม้มีแต่งามๆ เลยนี่ครับ นี่ ป๊าด พี่น้อง เครื่องแกงเด้อนี่นะครับ มา เพิ่งไปได้เครื่องแกงมาครับ มา มา รอชมครับพี่น้อง เก็บพริกพี่น้องครับ มื้อนี้สิแกงหน่อไม้เด้อ มาอยู่โคกหนองนามื้อนี้ครับ นี่ บรรยากาศดีพี่น้อง โอ้ย พริกอ่อนเลย นี่ ป๊าด พริกโคกหนองนาเฮา ปลูกไว้ครับ นี่ เดี๋ยวจะรีวิวโคกหนองนาพร้อมครับ
โอ้ ทางนั้นไถแล้ว
นี่เพิ่นกำลังไถนาพอดีครับ อยู่นี่ นี่อยู่โคกหนองนา นี่พี่น้องเอ้ย มา มา มาพี่น้อง แกงหน่อไม้เด้อครับ มีเบิดครับ บักฮุ่งกำลังเป็นครับ บักฮุ่ง ฝนมาอีกละ มาอีกละ ฝนตกมาอีกแล้วครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน นี่พี่น้อง นี่ครับ เบิ่ง กำลังเฮ็ดซาน เพิ่นเอิ้นซานเนาะ นี่ครับ สระโคกหนองนาเฮาครับ นี่ บ่อปลา เลี้ยงปลาซะ โอ้ หลายอย่างครับพี่น้อง หลายอย่าง ปลาบึกก็มีครับ ปลานวลจันทร์ ปลาสามสายพันธุ์ มา มาพี่น้อง นี่เบิ่งครับ นี่โคกหนองนา อันนี้ก็บักพร้าวนี่ก็ปลูกไว้ประมาณ 6 ถึง 70 ต้นครับ อยู่นี่ครับ บักพร้าวคือขอบสระนี่ครับ นี่ก็เลี้ยงปลาบึกครับ เลี้ยงแล้ว โอ้ หลายอย่าง ปลา นี่ครับ <laughs> นี่พี่น้อง โอ้ มาเอาตะไคร้ครับ นั่นพี่น้อง บักม่วง บักสีดา บัก โอ้ หลายอย่าง บักมี่ บักนั่นอยู่ครับ ปลูกไว้หลายอย่างอยู่ครับ นี่ อันนี้มันเป็นคลองใส่ไก่เด้อครับ นี่ นี่ครับ น้ำอย่าขอดแน่แล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> เออ
โอ้โห สานี่มา
นี่มันจะโผล่ออกสานี่ครับ มันเป็นคลองหากัน นี่ครับ มา มา โอ้ย เฮาปลูกไว้เด็ด นี่
ปลูกไว้แต่ตอนไหนนี่
โดนแล้ว โดนแล้ว
โอ้ ฟ้าก็ฮ้องมาแล้วเนาะ
นั่น
ฝนมาแล้วครับ
เสียงฝน <laughs> เสียงฝนมาแล้วครับ โอ้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มา มา แกงหน่อไม้เข้ากันดีพอดีเลยครับ กับบรรยากาศนี่ ปาด ฝนตกไล่แล้วพี่น้อง มา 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 ปาด ฝนตกไล่แล้ว
โอ้ บรรยากาศฝนตกนะ
มันเข้ากันดีครับพี่น้อง ฝนตกรินพอดีครับ นี่ย่ามเนี้ย น้ำยานางนะครับ บ่ทันใจ โอ้โห ท่วมซะแล้วเนาะ นะครับ
ขึ้นก็หนึ่งหน่อยนะ
หน่อไม้ผมเอามาจากป่านั่น <laughs> นั่นครับ นั่น พี่น้องเห็นบ่ครับ เป็นกอไผ่ครับ นั่น โอ้ มันเป็นตาแซ่บ ใส่พวกนี้เลยครับ ใส่บวบ
นี่
ชูรส
ปลาบ้านเขาเอิ้นปลาแดกลาบ
ปลาแดกครับ ปลาร้า ปลาแดก
โอ้ย บรรยากาศฝนตกอีหลีเนาะ
โอ้ย คักขนาดเลยมื้อนี้พี่น้อง มา รอให้สุกบัดนี้พี่น้อง ปาด เบิ่งพี่น้อง ปาด นี่ ฝนตกลงมา รอให้น้ำเต็มสาครับ นี่พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกันคือเก่ากับบ่าวเปี๊ยกพี่น้องครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเด้อมื้อนี้พี่น้องครับ อยู่โคกหนองนาเด้อครับ <laughs> มา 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 แกงหน่อไม้ครับ โอ้ ฝนก็ตกดีคักมื้อนี้ มา เอา พี่น้อง ปาด ฮ้อนๆเลยครับ มื้อนี้ฝนตกดีครับ ท่วงแน่ก็แกล้งออกมาเลยครับ บาด ฮ้อนๆนะครับ <laughs> โอ้ สุดยอดครับ ไป คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวก็เอาต่อครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจัดการต่อ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้คือเก่าครับ แกงหน่อไม้อยู่โคกหนองนาเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศ โอ้ ดีครับ ฝนตกรินพี่น้อง บ่แดดเลยมื้อนี้ สำหรับคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้อครับ เอา มื้อนี้บ่าวเปี๊ยกก็ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ